โอ้ เฮ้ย activate วิ่งสว่างสวัย อ่าผมหยุดแล้วก็ไปดูเอ่อทุงเดียดของเรา นี่ไง ก็ยังเปิดอยู่นะ เออดีอ่ะ เออเออผมก็ไม่แน่ใจเนี่ยอันนี้เขาบอกว่าอีกหนึ่ง cycle ใช่ไหมแล้วถ้าเป็นที่เปอร์เซปซอนนะ ก็หนึ่ง cycle เหมือนกัน เอ้ยผมว่ามันต้องเลือกแน่ๆเลยว่า จะให้ปริ้นออกมาที่ไหนอ่ะ อ่า ถ้าถ้าเป็นอาหารนะ ผมจะให้ไปปริ้นที่ที่นู่นแล้วกันที่ทุนเดียนนะ แต่ถ้าเป็นพวก supply สำคัญสำคัญเนี่ย ผมจะให้มาปริ้นไว้ที่นี่เลย จะได้ต่อยอดได้ไง อ่าโอเค ตรงนี้สว่างพอแล้วมั้ง น่าจะทำได้แล้วล่ะ แล้วผมก็จะมาวางตัวนี้ bottom เอ้ย จะมาวางตัวนี้ bottle emptier ก็คือแปลตรงๆก็คือไอ้ที่ทำให้ขวด มันมันโล่งอะนะทำให้ขวดมันเปล่า <laughs> เอองงไหมเออ นั่นแหละ ที่ทำขวดเปล่าอะจริงๆที่ที่นู่นผมก็ควรจะทำเลยนะ แต่ผมไม่ได้ทำเพราะว่าเราแทบจะไม่มีน้ำในขวดเลย เอาละไหนดูซิเออผม อยากสร้างตรงนี้ให้มันเสร็จ ถูกมา เอ้ยเดี๋ยวผมมาวางแบบนี้ ก็เป็นชั้นแบบนี้ แล้วก็แบบนี้แล้วกัน แล้วก็จะเซตขั้น priority ก็คือทำไอเนี้ยเจ็ด นะ แล้วก็หก อ่าห้านี่ไงเห็นไหมเจ็ดหกห้าเดี๋ยวดูเขาอ่ะก็จะมาทำเป็นขั้นตอนที่เราเซตไว้เลย อันนี้เดี๋ยวผมก็น่าจะ ไม่ไม่ทำเดี๋ยวน่าจะโละทิ้งแหละ นี่อร่อยอร่อย โอ้ เทียบกับที่นี่โอ้เฮ้ยมีอาหารไง โอ้ติดอย่างเดียวคืออากาศครับที่เนี่ย โอ้ อีกหน่อยนึง อีกหน่อยนึง อันนี้นี่ขาดคาร์บอนอีกแล้ว เนี่ยเป็น คือมันจะเป็นแบบวนๆอยู่อย่างเงี้ย อาการเดิมอ่ะ มันก็หายใจไม่ได้ไง เนี่ยแดงเถือกเลย น่าสงสารมากเลย colony ที่ไร้อนาคต อ่ะเรามาดูตรง ที่เปิดเซปซอนดีกว่า ดูเขามี duplicate skill ให้อัพแล้วนะ นี่ไงทราวาโด นายเป็น super duper hard digging ได้แล้ว อัพไปเลย เปลี่ยนสีหมวกด้วย เอลลี่ เอลลี่น้องก็อัพแล้ว นี่เป็น Apply Science Research นะ หมวกเป็นสีทองมะ หรือสีเหลือง เออ เอลลี่ เอลลี่ เฮ้ยเดี๋ยวผมว่าเนี่ย ตอนนี้ผม ความต้องการเป็นหมอของน้องเอริเนี่ย ยังไม่มากเท่ากับ เป็นนักขุดนะ เออ ใช่ ต้องต้องขุดก่อนแหละ ส่วนน้องมิม่าเนี่ย ผมจะให้อัพเป็น Improve Farming สอง ไปเลย เพราะว่าเดี๋ยวจะต้องทำพืชไง ใช่ไหมปลูกพืชเฮ้ยลืมทำ cot ให้น้องมิมาเฮ้ยเราต้องทำห้องนอนแล้วล่ะเนี่ยนี่เลยต่อจากตรงนี้เลยเป็นห้องนอน ไว้ตรงกลางคอนเซปต์เดิมของเรา คือจริงๆผมก็อยากจะทำข้างล่างนะแต่ว่าตัวนี้มันต้องทำบ่อน้ำให้เสร็จก่อนอะแท้งน้ำให้เสร็จก่อนไม่งั้นก็จะทำไม่ได้ สักที เอ่อ นี่เออโอเค <laughs> น้องจะแย่งเข้าห้องน้ำหรือเปล่า นี่วิ่งผู้มีความรู้ เย่ โอ้โห นี่ไง เยี่ยมไปเลย อ่าเรามาที่ทุนเดียนของเรา ตอนนี้เนี่ย ก็ ไม่มีอะไรทำแล้วงั้นนะ ระหว่างที่รอเนี่ยก็ research ไปก่อนก็ได้นะ research อ่านี่ไงนี่ไง นี่นี่นี่ research research นี้ไปตั้งใจทำงานต่อไปแล้วก็อืมตอนนี้ถ้าทราบาโด เป็น super duper hard digging แล้วเนี่ยเขาก็น่าจะขุดตัวนี้ได้แล้วปะนี่ไงเนี่ย ไม่ติดแดงแล้วเอ้ยผมให้เขามาขุดตรงนี้เลย เออ มันจะได้รู้กันสักทีว่ามันคืออะไร เราเน่ะสงสัยมันตั้งนานแล้วนะ ไหนมายังนี่ไงมาแล้ววิ่งกระดุกกระดุกมาแล้วโอ้แวะทักทายเพื่อนด้วย ขุดไป ขุดไปเลยเจ้านักกรนของฉัน ดูท่าแบบจริงจังมาก อืมอืมอืม อืมอืมหนาวหนาวหนาว <laughs> โอ้โหลบยี่สิบกว่าองศา เฮ้ยคืออะไรอ่ะมันโผล่มาแล้ว เราจะได้อะไรกันนะ มันคือ มันมันคืออะไรเฮ้ยโอ้โหอะไรเนี่ย Miner Volcanic เฮ้ย เขาบอกว่า มันจะ มีแมกมาออกมาเลยนะ หนาวงี้มีแมกมาพระเจ้าช่วยกล้วยทอด แมกมาล่ะแมกมาไว้ทำอะไรล่ะ โอ้ เนี่ยต้องให้ analyze แล้วเนี่ย โอ้ผมว่าเลี่ยงไม่ได้เลยเราจะต้องทิ้งเอลลี่ไว้ที่นี่เหรอเนี่ยเพื่อ analyze magma เหรอ แล้วตอนนี้ ยังไม่ทำงานนะตัวเกเซอร์ตัวเนี้ย เออ ยังไม่ทำงานแต่เขาบอกว่า โอ้เขาจะผลิตแมกมาที่หนึ่งร้อยยี่สิบเอ้ยหนึ่งร้อยสิบสองจุดห้ากิโลกรัมต่อวิ ที่อุณหภูมิ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบหก องศาเซลเซียส ทุกทุก เจ็ดสิบเก้า วิเป็นเวลา เก้าพันแปดร้อยเก้าสิบหก วินาทีเลยนะ โอ้โหพระเจ้าช่วยกล้วยทอดและที่นี่ก็จะร้อนเผาเลยสิมันจะไม่หนาวอีกต่อไปแล้วสิ ใช่ไหมล่ะ อุ้ย แต่โอ้โหแล้ว จะได้อะไรเนี่ย ได้เป็น iron ore เหรอ เพราะว่าไม่ใช่นี่เป็น ore ที่มัน บดบังเขาไว้ ไม่แต่เนี่ยแมกมาเนี่ย แล้วอะไรจะรองรับแมกมาได้ล่ะ ใช่ไหมมันจะไม่ มันจะไม่พังหมดเหรอ ถ้าผมทำบ่อไว้อย่างเงี้ย เออสงสัยตัวนี้ต้องถูก ทำให้เป็น <laughs> บ่อ บ่อที่เก็บแมกมาเหรอ ไม่ดีมั้ง หรือว่าผมจะทำบ่อขึ้นสูงแบบนี้ดี แต่ว่าเราจะใช้อะไรล่ะที่มันทนแมกมาได้ แล้วถ้าผมอ้างอิงตัวนี้นะ มืดๆเนี่ย <laughs> ไม่รู้ท่านผู้ชมจะเห็นไหมเนี่ย เนี่ยเขาใช้ obsidian นะ ตัวเนี้ยมันจะไม่หลอมไม่อะไรไป ถ้างั้นผมจะต้องมาสร้างบ่อขึ้นไปให้เป็น obsidian ใช่ไหม ไหนดูซิมี obsidian ให้เลือกไหม sandstone เออ granite นี่ไง obsidian หนูมีน้อยด้วย เฮ้ยผมว่ามันต้องทำแหละ ไม่งั้นเดี๋ยว มันจะพังเอาอะ เออ โหไม่รู้มันจะท่วมไหม ต้องก็ต้องทำให้เท่ากับจริตของเราที่ผมต้องการแหละ อันนี้มี obsidian ไหมอ่า obsidian แต่ว่า เมื่อกี้ก็ใช้เยอะแล้วนะ เออ นี่ก็ ไม่ได้อะต้องใช้เป็นแร่งั้นผมต้องใช้เป็น obsidian แบบนี้ อืม เอาละ ต้องทำบันได ตรงนี้ละกัน แล้วก็ ขุดมาแบบนี้ อืม ชุดเนี้ยทาวทาวาโดนายต้องต้องเร่งอ่ะ นายต้องเร่งทำ โอเค เรามาดูสิ ว่าเขาจะมีอะไรมาให้เรา เฮ้ย อาหาร โอ้โห หมื่นสอง เอามาเลย ไม่ต้องคิด <laughs> เพราะว่ามันต้องกินนะ นี่อาหารสำรองเราก็มาแล้ว <laughs> ไม่ใช่ ไม่ใช่ โอเค ทีนี้ก็ มาทำตรงนี้ แต่ถ้ามัน ถ้าตัว ตัวแมกมาตัวเนี้ยมันมันปะทุออกมาเนอะ เอ้ย มันก็จะร้อนนี่ แล้ว เราก็จะอยู่ไม่ได้จริงๆเลยนะเนี่ย อืม ผมว่าผมคิดถูกแล้วล่ะที่ย้ายไปดาวนู้นน่ะ เปอร์ เปอร์เซฟเฟอร์ซอนน่ะนะ เออ เออ ไหนดูที่เรา ตอนนี้เรามีอะไรให้ทำบ้าง เหลืออะไรบ้างเนี่ย เอ้ย ผมมาทำ อืม นี่นี่นี่ เกี่ยวกับแก๊สดีกว่า มาทำเป็นฝั่งนี้แล้วกัน แล้วก็ เออ เห็นนะ นี้มัน ต้องไม่พังก่อนอะ งั้น ต้องทำบันไดขึ้นมาเหรอ ใช่ไหม เอาไว้แบบ ก่อสร้างอะ อืม นี่ ก็แบบนี้ ใช่ไหม เอ้ย เดี๋ยวนี้มันจะหน้าตาไม่เหมือนกันอีก เดี๋ยวมันขัดใจผม <laughs> ปึ๊บ เฮ้ยแต่ถ้าให้สังเกตเนี่ยมันจะเยื้องมาทางนี้หนึ่งช่องเนี่ยโอ้โห มันไม่ตรงกลางนะผู้ชม มันไม่ตรงกลางนะผู้ชม มันขาดวิมันหายไปช่องนึงโอ้โห ไงดีเนี่ย หรือว่าเราจะ ปรับห้องดี เอ้ยปรับปรับ ไม่เอาไม่เอาผม ไม่ถูกจริตผม เนี่ยเรื่องมากต่างหาก <laughs> นี่เลยเออ ใช่ใช่มันต้องแบบนี้สิ ถูกต้องแล้วแหละ ต้องทำให้มันเท่ากันนะ โอเคถ้าอันนี้ได้ละผมก็จะวางเป็นทายแทนนะ อ่า โอเค แล้วก็เออน้องมีมาผมเป็นอ๋ออยู่นี่ โอเคดีมากดีมาก เหมือนอารมณ์เหมือนเริ่มเล่นใหม่เลยท่านผู้ชมแต่ว่าจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้เล่นใหม่นะเออ ไหนเฮ้ยมัน มันจะระเบิดออกมาแล้ว มันจะ ระเบิดออกมาแล้วใช่ไหม ใช่ไหมทวาโด ใช่แหละเอ้ยนี่ถ้างั้นผมไม่ทำตรงนี้ ไม่งั้นน่ะแย่แย่เออให้มันเอ้ยอันนี้มันจะ ทะลุออกมาปะเนี่ยผมไม่ให้คุณละ ก่อนพอก่อน โอ้ยโอ้โหดูดิ โอ้อันตรายจริงๆเลยเอ้ยแต่ว่า ในทางกลับกันนะถ้าเกิดมันออกมาแล้วมันทำให้อุณหภูมิแถวนี้สมดุลนะ ผมว่ามันจะเป็นอะไรที่เยี่ยมยอดมากเลยเราก็ไม่ต้องย้ายไปดาวนู้นละ <laughs> สว่างเกินไปโอ้น้องมิมา น้องบอกน้องทรมาน มันสว่างเกินไปนะพี่ชาย มีมารับไม่ได้นะ ระหว่างที่น้องๆเขากำลังหลับอยู่ผมก็มาตกแต่งไว้กันเอาให้แบบสวยงามบานตะไทยไป อืม ไงล่ะ อืมอืม ห้องนอนอันแสนสวยงามของเรา โอเค แล้วก็ตรงนี้ก็เป็น corner เออยังติดไม่ได้ต้องให้ สร้างก่อน แล้วก็ทำบันได โอเคเอาละ <coughs> โอ้โห มีมา มีมาบอกปวดหลังอาหารเป็นพิษแล้วก็สว่างเกินไปนะ <laughs> ชีวิต ชีวิตที่แสนอับเฉาของมีมาอยู่ที่ไหนก็ไม่สบายเลย เฮ้ยไม่ต้องห่วงที่นี่ สบายแน่นอน เชื่อเถอะ คือตอนนี้ผม กลับมาที่ทุนเดียนนะ คือ เนี่ย เมื่อไหร่มันจะระเบิดสักทีเนี่ย อยากจะเห็นมากเลยว่าตอนที่มันแบบ ปะทุขึ้นมานะท่านผู้ชมแบบ จืดอย่างเงี้ย มันจะเป็นยังไงเนี่ย ถ้าสั่งอะไรด้วยเนี่ย เออ น้องเอลลี่น้องก็จะมาโดนมัน ลวกเอาใช่ไหม ยังไม่สั่ง analyze แล้วกัน เนาะ เพื่อความปลอดภัย นี่เรียบร้อย โอเคละ น่าจะทนได้แหละ เออ แล้วก็มาทำบ่อน้ำทิ้งสักทีนะ แต่ว่า <laughs> มาทำ มาทำตอนที่แบบเราจะอพยพไปแล้วอะ แล้วก็ เรา โอ้โห เราไม่มีที่ส่งของ เอ้ย ที่ส่งของเรามีดิ แต่ที่นู่นนะที่รับของเราไง ไหนๆก็ไหนๆเราก็ต้องหาที่รับของด้วย มันจะมีไหมเนี่ย เพราะว่าผมก็อยากจะ แบบถ้าเราย้ายมาใช่ไหม แล้วเราก็ต้อง ส่งอาหารมาไง ใช่ไหม เพราะว่าที่นู่นก็ไม่จำเป็นอะ นอกจากแบบ จะเข้าไปทำงานเฉยๆ โอ้โห นักประดาน้ำของเรา ต้องดำน้ำลงไปเพื่อหยิบมะกรูดขึ้นมากิน โอเค เอาละ ตอนนี้ผมจะวางเป็น เป็น แคมปิ้งคอต นี่ อยู่ได้สองคนก็พอแล้วล่ะ เพราะเราเดี๋ยวผมจะเน้น เน้นแคบแต่สูงขึ้นไปนะ แล้วก็แคบแต่เตี้ยลงไปไง เออ อันนี้ไม่ เปลี่ยนเป็นแบบนี้ อืม เอ๊ะ เมื่อไหร่มันจะปะทุสักทีเนี่ย รอมันนานแล้วนะ อย่าให้ฉันรอเก้อสิ ตอนนี้ ชาวาโดก็ขุดจะเหี้ยนอยู่แล้วนะครับ ก็ต้องขุดต่อไปแหละ เพราะว่าหน้าที่ก็มีอยู่แค่นั้น เฮ้ย แต่ผมเนี่ยผมเสียดายจริงๆแล้วน้ำแข็งตรงเนี้ยแบบ โอ้โห ค่อยๆขุดไปก่อน แล้วก็ระหว่างนี้ก็ เอลลี่ก็ รีเสิร์ช รีเสิร์ช อันนี้แล้วกัน โอเค ไอ้ส้วมเต็มอีกแล้ว เอ้ย ผมว่า เออ มันต้องมีสองส้วมอะเนาะ ต้องมีสองสุขาอะนะ เออ วางไปเลยแล้วกัน เดี๋ยวค่อยมาจัดใหม่ โดนชายบักแกล้งอีกแล้ว ทุกทีเลยเดี๋ยวถ้าไม่ได้ทำห้องไว้เนี่ย น้องชายบักก็จะมักจะมาอย่างเงี้ยดูเลย นอนไม่ได้ เออ โห กลับกันนะครับ มีม่านี่นอนแบบ ปูดปูดปูดเลย เออ ก็ตอนนี้ก็ไซเคิลที่ สามสิบสี่ แล้วนะ แล้วก็ผมจะมาทำ นี่ต่อออกไปอีก เออ มองไม่เห็นละ เออ ตอนนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เก้า สิบ อื้อหือ แล้วก็ขุดออกไป โอเค ทีนี้ก็ ค่อยๆ ค่อยๆทำไป ทีนี้ผม ปรับเป็น เออ นี่ต้องสั่งพังทิ้งก่อน เอาละเอาละ ทีนี้เราก็มีอาหารมี ชุดนี้แล้วผมเช็คอุณหภูมิก่อน เขียวเขียวตรงนี้นี่ร้อนจัดเลยนะเนี่ย ร้อนมากเลยโอ้มีน้ำเพราะเป็นน้ำมันไหม ไม่ไม่เกี่ยวนะน้ำมันก็ไม่ร้อนนะ ผมว่า ถ้าจะปลูกพืชเหรอ โอ้ตรงนี้นี่ เหมาะเจาะจริงๆเลยแสงสว่าง ดูดีมีชาติตระกูลมากเลยผมอยากจะมาปลูกทางนี้มากกว่า เออเพราะว่าถ้าลงไปลึกๆเนี่ยคือคือตรงกลางผมจะให้เป็นแบบ ห้องนอนอย่างเงี้ยห้องอาหารอะไรประมาณเนี้ย เออ โอเคตอนนี้ส้วมที่สองของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยก็จะได้ไม่ต้องตื่นเช้ามาแย่งกันเข้าส้วมอีกต่อไป อ่านี่ทำความสะอาด โอเคทีนี้น้องมีมาก็หุด ตรงนี้แล้วเอ้ยเดี๋ยวผมตรงนี้ผมทำเป็น ฟาร์มเอ้ยเป็นเขาเรียกอะไรเป็นฟาร์มไทยไปเลยเนาะ ก็เออไม่สินะอันนี้มันจะต้อง เว้นไว้แค่ ต้องเว้นสำหรับประตู แล้วก็ประตูฝั่งนี้ เพราะฉะนั้น นี่แล้วก็ไปที่ฟู้ด แล้วก็วางเป็นฟาร์มไทยแบบนี้ อ่าแล้วก็ผมทำประตู ปิดเลยแล้วกัน อืม โอเคไอ้ดูสิมีอะไรมาส่งบ้างนะ ชูสบูปิด นี่ เรามียา นี่ care package ตัวนี้เป็น curative tablet ก็คือ ก็เหมือนเหมือนเหมือนยายาแบบเหมือนวิตามินอะกินเสริมภูมิ ก็ดีไหมผมว่าก็ดีนะ ส่วนดูปเหรอดูปดูป duplicant เนี่ยผมยังไม่อยากเอามาเพิ่มเหมือนเดิมนั่นแหละ ส่วนชายนิ้มเนี่ยเรามีที่นี่เรามีชายบาร์เยอะแล้วเดี๋ยวค่อยหาเก็บไข่มาฟักในอนาคตแล้วกันผมเอาวิตามินมาก่อน ดูปจะได้แข็งแรง โอเคเอาละเดี๋ยวผมจะให้พวก ดูปเรามา ทำห้องนี้ก่อน อืมฮึ มาตกแต่งนะนี่ไม่ต้องทำหรอกนะ ก็มาทำทีหลังเนี่ยฉันอยากให้พวกนายมาทำชุดนี้ก่อน ได้ไหม <laughs> ไม่ได้ก็ต้องได้ละ ก็กลับมาที่ทุนเดียนนะครับนี่ไงเริ่ม เนี่ยเฮ้ยผมว่ามันเริ่มทำงานแล้วล่ะ คือดูดิมีแบบนี่ไงใช่เลย มันกระจายความร้อนออกมาแล้วแล้วก็ พอความร้อนเจอความเย็นใช่ไหมมันก็จะควบแน่นกันกลายเป็นน้ำ ก็คืออากาศเย็นเนี่ยเห็นไหมเย็นแบบเย็น absolute zero เลยแล้วก็มาเจอแบบ ร้อนเลยเนี่ยสกอตยิ่งเนี่ยก็จะทำให้ มันควบแน่นจนเป็นน้ำแบบนี้เลยนะเฮ้ยแบบนี้เราก็มีน้ำใช้แล้วดิ ใช่ไหมอุ้ยโอ้โหม็อบให้ด่วน ม็อบให้เร็วจะได้มีน้ำใช้ โอ้โหชีวิต ต้องมาเก็บน้ำจากการควบแน่นของอากาศนะ เออ เออนั่นแหละ ก็เป็นบททดสอบชีวิตจริงๆ เนี่ยมันตอนแรกผมก็นึกว่ามันเมื่อไหร่จะปะทุสักทีไม่ใช่นะจริงๆมัน มันเริ่มปล่อยความร้อนออกมาแล้วเนี่ยดูดิ โอ้โหเป็นการผลิตน้ำที่ แปลกใหม่ ก็แปลกดีแต่ว่า ดูแบบ เนี่ยแดงเถือกเลย โอ้แล้วไอ้ที่เหลือผมเนี่ยมันจะอยู่รอดใช่ไหม ไม่ต้องรอดแหละเราใช้ obsidian สร้างเลยนะชุดเนี้ย เออ กลายเป็นแบบน้ำต้มเอ้ยกลายอันนี้กลายเป็นบ่อน้ำต้มจริงถ้างั้นผมว่าผมควรทำขึ้นมาอีก ให้มันสูงๆเพื่อ กักเก็บน้ำในอนาคตยังไงล่ะ เออ ปึ๊บ นี่ นี่อันนี้ต้องทำไหม ต้องทำแหละทำทำ เพื่อ จะได้ ขยับได้ ขยื่นได้ แล้วก็อันนี้เหรออันนี้ อืมมัน มันจะพังไหมล่ะต้องเปลี่ยนมาใช้ obsidian นะ ก็ก็ก็ต้องพังอันนี้ต้องทุบอันนี้ทิ้งก่อน แล้วก็เดี๋ยวใช้ จำเป็นต้องใช้ obsidian ทั้งหมดแหละไม่งั้นน่ะ มันจะทน ไอตัวนี้ไม่ได้ครับ ทนความร้อนของ ของอันเนี้ยไม่ได้ของแมกมาตัวนี้ไม่ได้ อ่าอันนี้ผมควรจะทำเป็น สลับหรือเปล่า เออถ้าเป็นสองอย่างนี้ ก็ต้องมีตั้งไว้ตรงนี้ไหม นี่ไง เออเอานี่เป็น obsidian โอ้ยร้อนร้อนโอ้ทวาโดร้อน แย่แล้วแย่แล้ว อือหือหือ มันร้อนเกินอ่ะผมว่า เราต้อง ยังไม่ให้น้องทำอ่ะคือต้องรอให้ รอให้มันหายร้อนก่อนอ่ะไม่งั้น คือหมอเราอยู่อีกที่หนึ่งไง แล้วเราก็ยังไม่ได้ทำห้องพยาบาลเลยแล้วเดี๋ยวทาวาโดจะจะตายเอานะดูโอ้โห อาการบาดเจ็บ เออหรือว่าเราควรย้ายไปเลย นะเอ้ยเดี๋ยวผมทำเนี่ยชุดนี้ให้เสร็จก่อนแล้วก็ จะได้เริ่มย้ายไป นี่นี่นี่เลยนี่เลย แล้วก็เดี๋ยวผมทำ อีกห้องหนึ่งไปเลย เป็นซ้อนสองขึ้นไป โอเค ทีนี้เราก็เออที่นี่เราจะมี ซีดไหมเราจะมี มิววูดซีดหรือไม่ อยู่ไหนเนี่ยอ่ะนี่ไงมียี่สิบเอ็ด unit ก็เดี๋ยวผมก็ให้ปลูกเลย ก็ส่วนตรงเนี้ยที่ผมเว้นไว้เนี่ยผมเดี๋ยวมันจะมีให้ทำเป็น station ของการปลูกพืชอยู่นะผมก็เลยเว้นไว้แล้วก็วางไว้ตรงนี้แหละ คือจะวางไว้ตรงเนี้ย นี่ก็ ให้ปลูกไปเลย นะแล้วไม่ทำให้มันเสร็จทุกอันล่ะ เออเป็นช่วงเวลาพักนะ ผมมาดูก่อน โหทราบาโดเราบาดเจ็บท่านผู้ชม งั้นเดี๋ยวผมต้องไปสร้างห้องพยาบาลที่ ที่นู่นอ่ะ ที่เปิดพ r ซอนก่อน เพื่อให้ส่งทราวาโดมารักษา เราจะให้คุณหมอเอริได้แสดง แสดงความสามารถสักทีแหละ อันนี้คืออะไรทำไมมันมาอยู่ตรงนี้ เชลฟ์เหรอ อืม ก็บวกค่าความสวยงามนะ แต่มันก็ไม่ถูกจริตผมอะ มันระดับมันไม่ได้อยู่ที่ผมต้องการน่ะ เอาล่ะ เออ ผมจะมาทำห้องพยาบาลเหรอ ห้องพยาบาลทางทางไหน อันนี้มันอุ่นไปไหม จำได้ว่ามันอุ่นๆร้อนๆนะ ก็ไม่งั้นก็คงจะต้องมาอยู่ข้างบนตรงนี้ไปก่อนแล้วนะ อยากให้เป็นห้องอาหารมากกว่า โอ้เลือกยากซะจริงๆเลยนะ มาทำต่อทางนี้ก็ได้ เช็คอุณหภูมิก่อน ก็ยังดีอยู่นะ เอ้ย ผมทำเป็นห้องพยาบาลต่อตรงนี้แล้วกัน ต้อง เร่งทำแหละ เอ๊ะ ผมกลับไปดู สุขภาพทราวาโดก่อนนะ ว่าเป็นไงบ้าง โอ้โห บาดเจ็บ โอ้ นักกรนของเราบาดเจ็บ ก็จะตายไหมเนี่ย โมเดเลตวูน โอ้ เขาบาดเจ็บมาก เอ่อ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่เปอร์เพอร์ซอน ก็คือน้องมิม่า น้องติดอีกแล้ว ติดทุกทีเลย นี่สองรอบแล้วนะมิม่า เธอต้องรู้จักดูแลตัวเองมั่งสิ โอเค ตัวนี้เราก็ปลูก พืช ก็ผมก็จะสั่งให้เขา เร่งทำห้องนอนให้เสร็จ ไม่งั้นก็นอนปวดหลัง เออ แล้วก็ตรงนี้ผมจะปรับให้เป็นเจ็ด อืม ก็ตอนนี้ก็พักกันแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ